ในเรื่องการตัดมือนั้น คุณไม่คิดบ้างหรือครับว่ามันรุนแรงมากเกินไปสำหรับคนที่ขโมย ให้ผมได้บอกสิ่งหนึ่งกับคุณนะครับว่า ไม่ได้ตัดกันส่วนตัวนะครับ แต่ว่าจะต้องถูกตัดแบบสาธารณะกันเลยตามกฎหมายอิสลาม แล้วทำไมต้องสาธารณะด้วย ก็เพื่อคนทั่วไปจะได้รู้ด้วยไงครับ คุณตัดมือไปสักคนหนึ่งส่วนที่เหลือก็จะหยุดปล้นขโมยกันไปเอง คุณมีความต้องการที่จะให้หยุดการปล้นขโมย หรือว่าคุณต้องการที่จะให้หยุดใช้ความรุนแรงหรือครับ คุณคิดว่ามันควรจะถูกนำมาใช้ในประเทศอินเดียเช่นเดียวกันหรือเปล่าครับ ทุกที่บนโลกนี้เลยครับ ไม่ต้องไปพูดถึงอินเดียเลย มันควรจะต้องนำมาใช้ทั่วโลกเลยครับ เช่นนั้นแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันได้ผล คุณบอกผมมาสักสิ่งหนึ่งครับถ้าไม่ใช้กฎหมายนี้แล้ว ผมขอถามหน่อยว่าประเทศไหนในโลกนี้ที่มีอัตราการลักขโมยน้อยที่สุดในโลก มีประเทศอิสลามหลายประเทศที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎนี้ แม้แต่ในปากีสถานก็มีการลักขโมยและปล้นขโมยกันมาก คุณไปบังกลาเทศก็มีการลักขโมยและปล้นขโมยกันมาก ที่ใดก็ตามที่กฎหมายนี้ถูกนำมาใช้ก็จะมีอัตราที่น้อยลงมา สิ่งที่ผมต้องการจะถามคุณก็คือ คุณต้องการจะหยุดการปล้นขโมย หรือคุณต้องการจะสนับสนุนให้มีการลักขโมยหรือครับทำไมหรอครับ แล้วก็แทบจะไม่มีใครปล้นขโมยเลยที่นั่น แต่ในที่นี้ผู้คนปล้นขโมยกัน ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณกำลังทำก็คือ คุณไปสนับสนุนให้พวกเขาปล้นกันต่อไป คุณจับเขาเข้าคุก1 เดือน หรือ2 เดือน แล้วพวกเขาก็ออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล้นต่ออีก ดังนั้นแล้วถ้าคุณต้องการจะหยุด ก็ต้องทำให้ผู้คนไม่ปล้นขโมยกัน และก็จะไม่มีใครถูกลงโทษไปด้วยเช่นกัน กระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย คุณเข้าใจนะครับ กฎหมายนั้นเข้มงวดอย่างมาก จนทำให้คนไม่กล้าปล้นขโมยกัน แล้วถ้าคนที่จะข่มขืนได้รู้ว่าถ้าเขาข่มขืนใครไปแล้ว เขาก็จะถูกลงโทษประหารชีวิต เขาก็จะไม่กล้าข่มขืน เขาก็จะไม่คิดที่จะข่มขืนใคร ตามสถิติของประเทศอเมริกาแล้ว ปี 1990 จากบันทึกของ FBI ทุกวันนั้นจะมีการข่มขืนเกิดขึ้น 1,753 ราย และปี 1996 มีจำนวน 2,713 และปี 2006 มีจำนวนมากกว่า 2,000 ราย นั่นก็หมายความว่าทุก 32 วินาทีนั้น ได้มีการข่มขืนเกิดขึ้น 1 ราย และเราได้มาอยู่กันที่นี่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงไปแล้ว อาจจะมีการข่มขืนเกิดขึ้น 50 รายไปเรียบร้อยแล้ว ในประเทศอเมริกาตั้งแต่เรามาอยู่กันที่นี่ และสถิติได้บอกว่าจากจำนวนการข่มขืน มีเพียง 16% ที่ได้ถูกรายงานมา และจาก 16% นี้มีเพียง 10% ที่ได้ถูกจับ นั่นคือ 1.6% ถูกจับ และจากผู้ที่ได้ถูกจับกุม 50% ได้ถูกนำตัวไปพิจารณาคดี นั่นก็หมายความว่า 0.8% ได้ถูกนำตัวไปพิจารณาคดี นั่นก็หมายความว่าคุณไปข่มขืนใครมา 125 ราย โอกาสที่คุณจะถูกจับนั้นมีเพียงแค่1ครั้ง น่าลองดูนะครับ และจากจำนวนดังกล่าวนั้น 50% ศาลก็จะกล่าวว่าเขากระทำผิดเป็นครั้งแรก ก็ให้ปล่อยตัวไป ถึงแม้ว่ากฎหมายจะกล่าวว่าจะต้องถูกจำคุก 7 ปีในคดีข่มขืน คุณไปข่มขืนมา 125 ครั้ง คุณเพิ่งจะมาถูกลงโทษ และอีก 50% ศาลก็จะบอกว่าให้เขารอลงอาญา1 ปี คิดดูก็แล้วกันนะครับ คุณไปข่มขืนมา 125 ครั้ง โอกาสที่คุณจะถูกจับมี1ครั้ง และนั่นก็เป็นการรอลงอาญา1 ปี ใครอยากจะลองกันบ้างไหมครับ แต่ถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณไปข่มขืนใคร แล้วคุณจะถูกประหารชีวิต 100% แบบนี้ก็จะไม่มีใครคิดที่จะไปข่มขืน การข่มขืนเป็นสิ่งที่ดี นอกจากว่าคุณจะบอกว่าตำรากฎหมายของผมในความเข้าใจของผม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปโฆษณาในหนังสือพิมพ์ได้เลย โอเค ข่มขืนผู้หญิงทำไปได้เลย ถ้าอย่างนั้นผมก็จะเข้าใจคุณได้อีกแบบไปเลย ท่านครับ ถ้าผู้ชายและผู้หญิงมีความสัมพันธ์ทางเพศกันด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย เช่นนั้นแล้วตามกฎหมายอิสลาม ชาริอะห์มีบทลงโทษอย่างไรครับ ถ้าเขามีเพศสัมพันธ์ด้วยความยินยอม เช่นนั้นเขาก็จะเป็นสามีภรรยากัน อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคุณบอกว่ายินยอมกันเพื่อที่จะสนุกมีความสุขและทำให้สังคมเสื่อมทรามเช่นนั้นแล้วกฎหมายอิสลามก็ไม่ยินยอมแต่ถ้าคุณบอกว่ายินยอมกันโดยจะเป็นสามีภรรยากันอย่างนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา อย่างนั้นก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ไปหยุดพวกเขา พวกเขาสามารถยินยอมกันและจะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปหักห้ามพวกเขาแต่ถ้าพวกเขากล่าวว่าเราแค่มาสนุกสนานมีความสุขกันหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปถ้าอย่างนั้นแล้วพวกเขาก็จะเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยในโลกตะวันตกในโลกตะวันออกของเรานั้นผมไม่ต้องการให้น้องสาวหรือพี่สาวของผม เปลี่ยนคู่นอนไปทุกคืนผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับผมไม่ต้องการให้ภรรยาผมไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เปลี่ยนคู่นอนตลอดนี่คือวัฒนธรรมของเราในความเป็นจริงแล้ววัฒนธรรมตะวันตกนั้นมันทำให้สังคมเราเสื่อมทราม ด้วยเหตุนี้เองอิสลามจึงไม่ยอมรับในสิ่งดังกล่าว ถ้าคุณต้องการจะใช้ชีวิตอย่างนั้นก็ให้แต่งงานกันจะไม่มีใครไปหักห้ามคุณ คุณยินยอมแต่งงานกันแล้วก็อยู่กันไปและถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณก็สามารถหย่าร้างกันได้คุณก็สามารถหย่าร้างกันได้และไปแต่งงานกับคนอื่นไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าว่าอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงานอย่างนั้นก็จะเปลี่ยนคู่นอนกันไปเรื่อยฉะนั้นอิสลามไม่ยอมรับครับเพราะมันเป็นการทำให้สังคมเสื่อมทรามดังนั้นแล้วผมจึงบอกว่าถ้าคุณทำให้สังคมเกิดความเสื่อมทรามแล้วคุณก็จะต้องถูกลงโทษ และสิ่งดังกล่าวนี้มีทุกศาสนาไม่ใช่มีอยู่แค่ในอิสลามดร.ไนท์และอะไรคือบทลงโทษอะไรคือบทลงโทษสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้ามีใครไปผิดประเวณีการลงโทษจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพยาน4คนและเราก็มีพยานยืนยันเราก็ไม่สามารถไปลงโทษใดๆเขาได้และถ้ามีใครไปกล่าวอ้างว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ดีผู้ชายคนนี้ไม่ดีพวกเขาผิดประเวณีกันเช่นนั้นแล้วเขาก็จะต้องนำพยานมาให้ได้4คนถ้าเขานำพยานมาได้4คนเช่นนั้นแล้วตามกฎหมายอิสลามนั้นบทลงโทษก็คือขว้างจนตายซึ่งก็มีอยู่ในหลายศาสนาเช่นกันมันไม่ได้มีอยู่ในอิสลามอย่างเดียวมันมีอยู่ในศาสนาคริสต์และยูดาห์ด้วยเช่นกันลองอ่านไบเบิลดูสิครับผู้ที่ผิดประเวณีนั่นจะต้องถูกขว้างมันไม่ใช่กฎหมายใหม่อะไรมันมีอยู่ในศาสนาของพวกเขาแต่พวกเขาไม่นำมาใช้เองพวกเขาไม่ปฏิบัติตามแต่ในอิสลามนั้นคุณจะต้องมีพยาน4คนก่อน และถ้ามีใครไปกล่าวหาว่าชายหญิงคู่นี้ไปผิดประเวณีกันมาและถ้าเขาไม่สามารถนำพยานมาได้4คนเขาเองก็จะต้องถูกเฆี่ยนไป10ครั้ง เพราะว่ามีบ่อยครั้งด้วยกันที่ได้มีการกล่าวหากันว่าหญิงคนนี้ไม่ดีชายคนนี้ไม่ดีถ้าคุณไปกล่าวหาผู้หญิงคนใดในเรื่องความบริสุทธิ์ของผู้หญิงตามที่ได้มีกล่าวไว้ในสุเราะห์นูรบทที่24องค์การที่4และถ้าคุณไม่สามารถนำพยานมาได้4คนคุณก็จะถูกเฆี่ยนไป10ครั้งนั่นก็หมายความว่าคุณไม่สามารถในสังคมเราคุณไม่สามารถที่จะไปกล่าวร้ายผู้หญิงคนใดก็ได้คุณจะไปเรียกชื่อหล่อนแบบไหนก็ได้แล้วคุณก็รอดไปได้แต่ในกฎหมายอิสลามนั้นถ้าคุณไปกล่าวร้ายหญิงคนใดและไปเรียกหล่อนด้วยบางสิ่งบางอย่างและถ้าคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้คุณไม่สามารถนำพยานมา4คนได้เขาก็จะถูกเฆี่ยนไป10ทีนี่คือบทลงโทษที่จะได้รับในสังคมเรานั้นไม่ว่าจะเป็นในอินเดียหรือประเทศตะวันตกคุณจะไปกล่าวร้ายผู้หญิงกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแต่ในทางกฎหมายอิสลามนั้นถ้าคุณกล่าวร้ายผู้หญิงคนใดแล้วในเรื่องความบริสุทธิ์ของนางโดยไปใส่ร้ายนางว่าไม่บริสุทธิ์หล่อนนั้นเสียความบริสุทธิ์และถ้าคุณไม่สามารถนำพยานมาได้4คนก็จะต้องถูกเฆี่ยนไป10ที และเช่นเดียวกันถ้าใครบางคนทำกันส่วนตัวแล้วก็ไม่มีอะไรมายืนยันในโลกนี้ก็จะไม่มีบทลงโทษอะไรแต่เขาจะไปถูกลงโทษในโลกหน้าหมายถึงถ้ามีใครตกลงปรงใจกันแล้วทำกันส่วนตัว ก็ถือว่าเขานั้นฝ่าฝืนกฎหมายอิสลามเขาได้ฝ่าฝืนกฎของผู้สร้าง แต่ในโลกนี้นั้นเขาจะไม่ได้รับการลงโทษใดๆเพราะว่าไม่มีพยานมา4 คนแต่เขาจะไปถูกลงโทษในโลกหน้าเนื่องด้วยเหตุนี้เองจึงไม่เคยเลยในหะดีษบทใดของคำกล่าวของท่านศาสนทูตในประวัติศาสตร์อิสลามหมายถึงตั้งแต่สมัยท่านศาสนทูตสมัยเหล่าสาวกที่จะมีหญิงคนใดถูกขว้างจนตายนอกจากหล่อนนั้นสมัครใจมาเอง หล่อนนั้นสมัครใจมาหาท่านศาสนทูตเองจากนั้นก็กล่าวว่าฉันได้ผิดประเวณีมาได้โปรดลงโทษดิฉันด้วยเถิดท่านศาสนทูตก็บอกว่าไปก่อนเถิดและหล่อนก็มาอีกและก็มาอีกครั้งจากนั้นแหละจึงได้มีการลงโทษไม่มีหะดีษคำกล่าวของท่านศาสนทูตว่าได้มีการกล่าวหาคนใดแล้วก็คนนั้นจะถูกลงโทษ แต่มันคือตัวสตรีเองที่ได้สำนึกผิดและได้มาหาท่านศาสนทูต และบอกว่าฉันได้ผิดประเวณีมาได้โปรดลงโทษฉันด้วยเถิดเพื่อลบล้างบาปศาสนทูตจึงบอกว่าให้ไปเถิดและหล่อนก็ได้มาอีกจากนั้นศาสนทูตจึงลงโทษและท่านศาสนทูตได้กล่าวว่าการสำนึกผิดของหล่อนนั้น ถ้าได้ถูกนำมาแบ่งปันให้กับชาวมาดีนะห์แล้วมันก็จะทำให้ทุกคนบริสุทธิ์เลย นั่นก็หมายความว่าท่านศาสนทูตนั้นยกย่องนางนั่นก็คือนางได้ทำบาปมาแล้วนางก็ได้สำนึกผิดและมาหาท่านศาสนทูตได้บอกให้ลงโทษตัวนางเพื่อว่าตัวนางนั้นจะได้มีชีวิตที่ดีในโลกหน้าและเมื่อท่านศาสนทูตได้เลี่ยงที่จะไม่ลงโทษแล้วก็เลี่ยงอีกแล้วก็เลี่ยงอีกจากนั้นท่านจึงลงโทษนางแล้วได้กล่าวว่าการสำนึกผิดของหล่อนนั้นได้ถูกตอบรับดร.ไนท์และนั่นหมายความด้วยหรือไม่ว่าจะต้องมีพยาน4 คนในกรณีของการข่มขืนไม่ครับนี่มันคือความเข้าใจผิดครับการผิดประเวณีนั้นมันกระทำด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายจึงต้องมีพยานส่วนในกรณีของการข่มขืนนั้นอาจจะใช้หลักฐานทางการแพทย์และอาจจะมีหลักฐานแวดล้อมอื่นๆถ้าการข่มขืนนั้นยังต้องใช้พยาน4 คนจากนั้นทุกคนก็จะไปข่มขืนกันแล้วเหรอครับเพราะพวกเขาก็จะไปที่ปิดล็อกประตูแล้วก็จะไม่มีพยานอะไรให้ได้มาเห็นดังนั้นจึงสามารถใช้หลักฐานแวดล้อมต่างๆหลักฐานทางการแพทย์ก็เพียงพอที่จะใช้พิสูจน์ได้และถ้าได้มีการพิสูจน์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้พยาน4 คนเพราะมันเป็นการกล่าวอ้างที่มีต่อตัวผู้หญิงซึ่งได้ถูกกระทำโดยใช้กำลังบังคับโดยใครบางคนส่วนในกรณีของผิดประเวณีนั้นทั้งคู่ทำด้วยความสมัครใจกันดังนั้นจึงต้องมีพยาน4 คนแต่ถ้ามีใครไปใช้กำลังบังคับสตรีและไปข่มขืนนางเช่นนั้นแล้วหลักฐานแวดล้อมต่างๆหลักฐานที่ถูกกฎหมายต่างๆหลักฐานทางการแพทย์ต่างๆเช่นนั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วถ้าได้มีการพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆแล้วจึงไม่จำเป็นต้องใช้พยาน4 คน